งานก่อผนังอิฐมวลเบา เจ็ด วันนะครับ จบงานแล้ว The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านโค้งวารีเย็นอำเภอโนนไทย สามารถเข้าดูผลงานของผมได้ทุกขั้นตอนงานครับ จนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จนะครับ ถ้าคุณรอดูแค่ตอนบ้านเสร็จแล้วนะครับ คุณจะเห็นแต่เปลือกแล้ว จะไม่ได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆเลยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยครับทางช่างนะครับเขากำลังทำการนะครับรีดปูนกาวนะครับ ตามแนวเสาเอ็นทับหลังหรือว่าคานต่างๆนะครับ ที่มันจะเกิดปัญหาเวลาเราฉาบเนี่ย การยึดเกาะนะครับมันจะไม่ค่อยดี ซึ่งปูนกาวนะครับมันจะช่วยงานตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยในส่วนของรายละเอียดนะครับ ถ้าเป็นของผมนะ ผมจะให้ช่างนะครับก่อนะครับไม่ให้สุด ผนังนะครับ ก็คือไม่ให้สุดปลายเสานะครับ ให้ห่างจากอาเสเหล็กนะครับ เพราะว่าอาเสเหล็กเนี่ยมันขยับตัวได้ ถ้าคุณอ่านในคู่มือติดตั้งดีๆครับ มันเป็นอาเสคอสลอครับ ลองดูสัญลักษณ์แล้วลองดูที่เขาเขียนอธิบายดีๆนะครับ มันจะเป็นอาเสคอสลอตรงนั้นอ่ะมันไม่มีการแอ่นตัวขยับตัวได้ครับ มันไม่เหมือนเหล็กนะครับที่มันมีการยืดหยุ่นได้นะครับ เป็นเรื่องปกติ ผมจะเว้นไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยผมมีการเสริมพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือเทปลายผนังนะครับ ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นการช่วยยึดนะครับ แล้วก็ลดรอยร้าว แต่ผมบอกเลยว่าลดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ การขยับตัวของเหล็กพวกเนี้ยของหลังคาครับ โดยเฉพาะหลังคาคอนกรีตนะครับ มันหนักมากๆ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีรอยร้าวนะครับ ตามแนวเสาไม่ว่าคุณจะใช้อิฐอะไรก็ตามนะครับ ยกเว้นนะครับ มันเป็นคานคอสลอตัวนั้นจะดีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของงานวันนี้นะครับ ก็ดูได้เลยครับ งานเสาเอ็นทับหลังของเราเป็นยังไงนะครับ เหลือแค่งานก่อห้องน้ำก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ช่างก็เริ่มนะครับ ไล่ทำการนะครับ จับเสียมเนาะ แล้วก็ไล่แก้ไขงานนะครับ บางจุดจุดไหนที่แบบว่าอ่าปูนกาวปูนก่อนะครับ มันเข้าไปไม่เต็มนะครับ ก็ต้องไล่อุดให้เรียบร้อยนะครับ บางทีมันก็มีข้อบกพร่องบ้างครับผม แต่เราก็แก้ไขให้นะครับ หรือตรงไหนเนี่ยอิฐมันแตกเยอะนะครับ สมมุตินะ อันนั้นเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ก็คือก่อให้ใหม่เลยในช่องช่วงนั้นนะครับ ในส่วนของรายละเอียดงานนะครับ ของทาง The Preim House ก็จะเป็นประมาณนี้ ลองสังเกตดูได้ว่าปูนกาวนะครับ ใช้เยอะมากๆนะครับ ผมจะไม่ใช้ตะแกรงกรงไก่นะ ผมใช้ปูนกาวครับ มันชัวร์กว่า ตะแกรงกรงไก่เนี่ย ผมจะใช้กับในงานกรีดผนังฝังท่อร้อยสายไฟครับ เพราะว่าแผลมันใหญ่แบบนั้นนะช่วยได้เยอะประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ